ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสี่ร้อยสิบแปด กำลังเคลื่อนกำลังเสริม เมื่อเทียนซาเห็นสิ่งนี้เขาก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับดาบในมือ และทั้งสองก็ตรงไปหาผู้เฒ่าซูโอบอไล ผู้เฒ่าตาบอดจั่วขมวดคิ้วเล็กน้อย หากเขายังคงต่อสู้ต่อไปเขาจะแพ้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เมื่อเขาหันหลังกลับและวิ่งหนีไป เขาก็กังวลเล็กน้อยกับใบหน้าของเขา เมื่อผู้เฒ่าซูโอบลินไม่รู้ว่าจะสู้หรือหนีจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้น คุณเป็นใคร คุณโจมตีชายตาบอดจั่วจริงๆเหรอ ผู้เฒ่าตาบอดขวาโบกมือและบังคับให้เทียนหลัวและเทียนซาล่าถอยและถาม เมื่อเทียนหลัวเทียนซาเห็นผู้เฒ่าซูโอบอไลมาช่วยเขาก็รีบถอยออกไปและมองไปที่พี่คนตาบอดขวา เมื่อผู้เฒ่าตาบอดจากทางซ้ายเห็นผู้เฒ่าตาบอดทางขวามา ความคิดทั้งหมดในการหลบหนีก็ถูกลบล้างไป เขาชี้ไปที่เทียนหลัวทันทีและพูดอย่างหยิ่งผยอง หลานชายเจ้าจะไม่ฉีกปากข้าเป็นชิ้นๆเหรอ คุณปู่ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ถ้ามีความสามารถก็เข้ามามาเถอะมา ผู้เฒ่าซูโอบอไลยกนิ้วไปทางเทียนหลัวด้วยความรู้สึกยั่วยุอย่างมาก คนตาบอดจั่วอย่าสร้างปัญหากับแมวและสุนัขเสมอไป หญิงคนโตบอกฉันว่าอย่าสร้างปัญหา ผู้เฒ่าตาบอดทางขวาโกรธมากเมื่อเห็นผู้เฒ่าตาบอดทางซ้ายคนนี้สามารถสร้างปัญหาได้มาก เจ้าคนตาบอดฉันไม่ได้ก่อปัญหาใดๆเลยหลานชายสองคนนี้มาจากพันธมิตรผนึกปีศาจและพวกเขาทำให้ยามของหญิงคนโตได้รับบาดเจ็บ คุณช่วยไว้ได้ไหม ผู้อาวุโสจั่วบลินกล่าว อะไรนะ ผู้คนจากพันธมิตรปิดผนึกอสูร ไปตายซะเขา ผู้เฒ่าตาบอดขวากระโดดขึ้นคว้าดาบวิญญาณออกมาจากอากาศและโจมตีเทียนซาและเทียนหลัว ผู้เฒ่าตาบอดซูโอยิ้มและรีบไปข้างหน้า เทียนซาและเทียนหลัวสับสนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนสองคนนี้ถึงเกลียดพันธมิตรผนึกปีศาจมาก เดิมทีพวกเขาต้องการใช้พันธมิตรผนึกปีศาจเพื่อทำให้กันแอและกันหวาดกลัวแต่ตอนนี้พวกเขาโกรธกันโดยตรง เมื่อเห็นสิ่งนี้เทียนซาก็หยิบแผ่นหยกที่สื่อข้อความออกมาอย่างรวดเร็วและเริ่มเคลื่อนกำลังเสริม เขารู้ว่าทั้งสองคนไม่เข้ากันอย่างแน่นอน เทียนหลัวเทียนซาถอยกลับขณะต่อสู้โดยไม่อยากต่อสู้ แต่ผู้เฒ่าตาบอดซูโอและผู้เฒ่าตาบอดด้านขวาก็เหมือนกับพลาสเตอร์หนังสุนัขที่พันไว้รอบตัวทั้งสองอย่างแน่นหนา การโต้เถียงกันอย่างสับสนยังคงดำเนินต่อไป ในสนามรบระหว่างเทพและปีศาจ เฉินปิงติดตามหลินเกอติงและนำทุกคนก้าวไปข้างหน้าในสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ หลังจากผ่านหุบเขาดวงตาของทุกคนกลายเป็นสีขาวอันกว้างใหญ่ และทุ่งหิมะที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏขึ้น เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็ขมวดคิ้ว ในช่วงเวลาสั้นๆนับตั้งแต่ฉันมาที่นี่ครั้งแรก ฉันได้พบกับลักษณะต่างๆของภูมิภาคต่างๆมากมาย นี่อาจจะเป็นภาพหลอนหรือเปล่า ความแข็งแกร่งของเราถูกผนึกไว้แล้ว แม้ว่าจะเป็นภาพลวงตาเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ไม่อาจหลุดพ้นและติดอยู่ข้างในได้ เป็นไปได้อย่างไรที่รูปแบบภูมิภาคหลายแบบสามารถปรากฏในซากปรักหักพังขนาดเล็กได้ ในฝูงชนชายชราพูดด้วยความสับสนเล็กน้อย นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา เฉินปิงส่ายหัว คุณรู้ได้อย่างไรว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตา ชายชรามองที่เฉินปิงด้วยความประหลาดใจ เพราะฉันเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ แม้ว่าฉันจะไม่มีพลังทางจิตวิญญาณ แต่รูปแบบธรรมดาก็ไม่สามารถรอดสายตาของฉันไปได้ เฉินปิงกล่าวตามความจริง อาเรมาสเตอร์ ทุกคนประหลาดใจมากที่ได้ยินว่าเฉินปิงเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ ท้ายที่สุดแล้วในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์นักเวทรูปแบบนั้นหายากมากเช่นกัน ดูสิมีรอยเท้าบนหิมะมีคนเคยมาที่นี่นานแล้วเหรอ ในเวลานี้มีคนตะโกน ทุกคนรีบไปและพบรอยเท้าเป็นแถวบนหิมะ อย่างไรก็ตามรอยเท้าดังกล่าวตื้นมากคาดว่าบางส่วนจะถูกหิมะฝังไว้เป็นเวลานาน รอยเท้าไม่ชัดเจนอีกต่อไปดูเหมือนว่ามีคนอยู่ที่นี่มานานแล้ว ฉันเกรงว่าตอนนี้เราจะหาสมบัติได้ยาก ชายชราถอนหายใจใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง หากมีใครเข้ามาล่วงหน้าสมบัติบางอย่างก็จะถูกอีกฝ่ายนำไปด้วยเช่นกัน เมื่อคนอื่นได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็ผิดหวังอย่างมากเช่นกัน นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง เราเพิ่งได้รับอาวุธเวทมนต์สามชิ้นจากรูปปั้นหินไม่ใช่หรือ แม้ว่าจะมีใครสักคนเข้ามาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหาสมบัติทั้งหมด หลินเกอติงปลอบเธออย่างรวดเร็ว บทที่ สี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ไปอยู่หอวู่ คุณหลินพูดถูกถึงแม้มีคนเข้าไปก็หาสมบัติไม่เจอ อย่าท้อแท้นะ เฉินปิงก็ให้กำลังใจทุกคนเช่นกัน ใช่อย่าเพิ่งท้อแท้เราทุกคนอยู่ที่นี่ดังนั้น มีคนพูดเหมือนเฉินปิงและหลินเกอติง ในไม่ช้าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของทุกคนก็ฟื้นคืนชีพ และกลุ่มก็ก้าวขึ้นไปบนหิมะและก้าวเข้าสู่ทุ่งหิมะอันกว้างใหญ่ เนื่องจากพวกเขาไม่มีพลังทางจิตวิญญาณ ทุกคนจึงเดินช้าๆบนหิมะแอละมันก็ยากมาก แต่สำหรับเฉินปิงมันไม่มีผลกระทบใดๆเลย ลมหนาวที่กัดกร่อนทำให้ผู้คนจำนวนมากสั่นสะท้านไปทั้งตัว พระในอาณาจักรความทุกข์ยากไม่มีทางต้านทานความหนาวเย็นที่รุนแรงได้ ไม่มีใครเชื่อถ้าพวกเขาบอกแต่นั่นเป็นกรณีนี้ เรากลายเป็นคนธรรมดาไปแล้วยากจริงๆที่จะต้านทานลมหนาวได้เพียงแค่อาศัยความร้อนและเสื้อผ้าของเรา แม้แต่จูชิงซิ่วพระภิกษุมหายานก็ยังพับแขนไว้ข้างหน้าหน้าอกและร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อย ใส่เลย เฉินปิงถอดเสื้อคลุมของเขาออกแล้วมอบให้จูชิงซิ่ว แม้ว่าเขาจะถอดเสื้อผ้าออกแต่ร่างกายของเฉินปิงก็สามารถทนต่อความหนาวเย็นที่รุนแรงได้ จูชิงซิ่วเหลือบมองที่เฉินปิงและไม่ได้ปฏิเสธแต่เธอกลับหยิบเสื้อผ้าและสวมใส่ ฉันพูดไม่ได้เธอค่อนข้างเห็นใจฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันทำไมไม่ให้ฉันใส่บ้างล่ะ หลินเกอติงเดินไปที่เฉินปิงและถามอย่างติดตลก เฉินปิงเหลือบมองหลินเกอติงยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าคุณไม่หนาวถ้าคุณหนาวฉันสามารถใส่กางเกงของคุณได้ ขณะที่เฉินปิงพูดเขาอยากจะถอดกางเกงออกจริงๆ หยุดนะใครเป็นคนใส่กางเกงของคุณถอดกางเกงต่อหน้าสาวๆมันไร้ยางอาย หลินเกอติงกลอกตาไปที่เฉินปิงแล้วหันกลับมาและเร่งความเร็ว เฉินปิงยิ้มเบาๆแน่นอนว่าเขาถอดกางเกงไม่ได้จริงๆเขาแค่ล้อเล่นหลินเกอติง หลินเกอติงมีพลังมากและพลังที่อยู่ข้างหลังเธอก็น่ากลัวเช่นกันแต่เธอก็เหมือนกระดานชนวนที่ว่างเปล่าและเห็นได้ชัดว่ามีประสบการณ์น้อยในสังคม หลังจากเดินไปได้ไกลก็มีเสียงที่รุนแรงดังมาจากด้านบน เฉินปิงเงยหน้าขึ้นมองและพบนกตัวใหญ่สองตัวบินวนอยู่บนท้องฟ้านกทั้งสองตัวมีขนสีขาวและบนหัวของพวกมันก็มีสีแดงเลือดจริงๆเสียงร้องฟังดูน่ากลัวเล็กน้อยรุนแรงเล็กน้อยและไม่น่าฟัง หลายคนกังวลเมื่อเห็นนกสองตัวนี้ หากนกสองตัวนี้โจมตีพวกมันจะเป็นอันตรายตอนนี้พวกเขาเป็นคนธรรมดาแล้วใครจะจัดการกับนกตัวใหญ่สองตัวนี้ได้ ทุกคนอย่าเพิ่งกังวลไปนี่คือไปหอยู่หอวูถ้าเราไม่ยั่วยุพวกเขาพวกเขาจะไม่โจมตี อีกาขนสีขาวเหล่านี้เป็นมิตรกับมนุษย์มากสิ่งที่คุณต้องทำคือให้อาหารพวกมัน หลินเกอติงกล่าว เฉินปิงมองดูหลินเกอติงด้วยความสับสนบนใบหน้าของเขาเขาไม่เข้าใจว่าหลินเกอติงรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับสนามรบระหว่างเทพเจ้าและปีศาจได้อย่างไร เมื่อนึกถึงรอยเท้าเมื่อกี้นี้มีคนเข้ามาก่อนหน้านี้เป็นไปได้ไหมว่าหลินเกอติงเคยมาที่นี่มาก่อน แต่ถ้าคุณเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งทำไมคุณถึงอยากทำอีก เฉินปิงสับสนเล็กน้อยแต่ในขณะนี้หลินเกอติงหยิบหินวิญญาณออกมาแล้วขว้างมันอย่างแรงอีกาขนนกสีขาวสองตัวกรีดร้องและเริ่มต่อสู้เพื่อมันจากนั้นอีกาขนนกสีขาวตัวหนึ่งก็กลืนหินวิญญาณไปในอึกเดียว นกชนิดนี้กินหินวิญญาณจริงหรือ เฉินปิงประหลาดใจมากหลินเกอติงเพิกเฉยต่อเฉินปิงและยังคงโยนหินจิตวิญญาณขึ้นไปในอากาศ อีกาขนสีขาวสองตัวบินอยู่เหนือหัวของหลินเกอติงและตะโกนอย่างตื่นเต้น ในไม่ช้าหลินเกอติงก็ไม่โยนหินวิญญาณขึ้นไปในอากาศอีกต่อไป แต่โยนมันลงบนหิมะโดยตรง อีกาขนสีขาวสองตัวกระพือปีกและร่อนลงแล้วจิกลงบนพื้น หลินเกอติงก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆจากนั้นลูบขนของไปยู่หอวู่เบาๆโดยไม่หลบเลี่ยงและอยู่ใกล้กับมนุษย์มาก เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็อยากจะสัมผัสอีกาขนนกสีขาวด้วย อย่าแตะต้องมันคุณต้องป้อนหินวิญญาณให้พวกเขาก่อนที่จะสัมผัส ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะคิดว่าคุณเป็นผู้โจมตี หลินเกอติงเตือนเฉินปิง บทที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ฉันจะไม่บอกคุณ เฉินปิงหยุดครู่หนึ่งแต่เขาไม่ได้ป้อนหินวิญญาณให้ไป อวีหอวู่แต่ยังคงเข้าใกล้ไปอวีหอวู่ต่อไป เมื่อเห็นว่าเฉินปิงไม่ฟังเธอหลินเกอติงจึงพูดด้วยความโกรธ เจ้าเอ๋ยหากเจ้ายังไม่ฟังหลังจากที่ข้าเตือนเจ้าแล้ว ไปหอวู่จะโจมตีเจ้าในภายหลังอย่าร้องไห้ เฉินปิงเพียงแค่ยิ้มจากนั้นเดินเข้าไปหาอีกาขนนกสีขาวต่อไป เมื่อพวกเขาอยู่ห่างจากอีกาขนสีขาวเพียงไม่กี่เมตร อีกาขนสีขาวทั้งสองก็ตื่นตัวและจ้องมองไปที่เฉินปิง ขณะที่เฉินปิงเข้ามาใกล้พวกเขาก็กำลังจะโจมตี หลินเกอติงกำลังเฝ้าดูจากข้างสนามเธออยากเห็นเฉินปิงถูกโจมตีโดยไปยู่หอวู่ใครทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่เชื่อฟัง แต่ในขณะที่เฉินปิงเข้าใกล้อีกาขนนกสีขาวมากขึ้นเรื่อยๆออร่าของสายเลือดมังกรบนร่างกายของเขาก็เริ่มค่อยๆออกมา แม้ว่าพลังต่างๆในร่างกายของเฉินปิงจะถูกระงับ แต่ก็ไม่มีทางที่จะระงับออร่าเลือดของเขาเองได้ ทันทีที่ออร่าสายเลือดมังกรถูกปล่อยออกมา อีกาขนนกสีขาวทั้งสองก็ตื่นตกใจจากการตื่นตัว ร่างกายของพวกมันสั่นเล็กน้อย เฉินปิงเข้าหาไปหอวู่จากนั้นยื่นมือออกและเริ่มสัมผัสเขา ราชาขนนกสีขาวนั้นเชื่อฟังเหมือนแกะตัวน้อย ไม่กล้าขยับ อีกาขนสีขาวสองตัวไม่ว่าเฉินปิงจะแตะตัวใดเขาก็ไม่กล้าขยับ ในเวลานี้หลินเกอติงรู้สึกสับสนเธอไม่เข้าใจว่าเฉินปิงทำได้อย่างไร คนอื่นๆเห็นว่าเฉินปิงไม่ได้ป้อนหินวิญญาณ และไปอยู่หอวู่ก็ปล่อยให้เขาลูบมัน ดังนั้นพวกเขาจึงอยากลองเหมือนกัน แต่ทันทีที่เขาเข้ามาใกล้ไปอยู่หอวู่ก็กรีดร้องและโจมตีทำให้พระภิกษุตกใจมากจนเขาวิ่งหนีไป กลับ เฉินปิงตะโกนและไปอวีหอวู่ซึ่งเป็นผู้เปิดการโจมตี กลับกลายเป็นว่าเชื่อฟังมากหยุดการโจมตีหันหลังกลับแล้วเดินกลับ ในเวลานี้ทุกคนก็สับสนเช่นกันพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมอีกาขนนกสีขาวสองตัวนี้จึงฟังคำพูดของเฉินปิงได้ ฉันเห็นเฉินปิงขี่อีกาขนนกสีขาวท่ามกลางความสับสนของทุกคน จากนั้นด้วยเสียงเรียกอันอ่อนโยน อีกาขนนกสีขาวก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที เมื่อนั่งอยู่บนอีกาขนนกสีขาวเฉินปิงก็สามารถมองเห็นได้สูงขึ้นและไกลออกไป หลินเกอติงมองด้วยความตกตะลึงขณะที่เป่ยยู่หอวู่อุ้มเฉินปิงบินและความปรารถนาที่จะชนะของเธอก็ปลุกเร้าในใจของเธอ ดังนั้นเธอจึงมุ่งหน้าไปยังเป่ยยู่หอวู่อีกคน เธอยังต้องการขี่เป่ยยู่หอวู่และปล่อยให้เป่ยยู่หอวู่พาเธอขึ้นไปบนฟ้า แต่หลินเกอติงพยายามหลายครั้งแต่เป่ยยู่หอวู่เหวี่ยงออกไป เจ้านกตัวใหญ่ฉันป้อนหินวิญญาณให้คุณมากมายทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันลูบมันเท่านั้นและไม่ให้ฉันขี่มัน หลินเกอติงจ้องไปที่เป่ยยู่หอวู่ด้วยความโกรธและตะโกน ให้เธอขี่ เฉินปิงตะโกนใส่เป่ยยู่หอวู่กลางอากาศ เมื่อได้ยินเสียงร้องของเฉินปิงเป่ยยู่หอวู่ก็ค่อยๆนอนลงและปล่อยให้หลินเกอติงขี่เขาไป อีกาขนสีขาวสองตัวที่อุ้มเฉินปิงและหลินเกอติงทะยานขึ้นไปกลางอากาศ ทุกคนมองลงไปด้วยความอิจฉา หากความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ถูกระงับ พวกมันทั้งหมดก็สามารถบินขึ้นไปในอากาศได้ ซึ่งไม่มีอะไรน่าอิจฉา อย่างไรก็ตามในสนามรบระหว่างเทพและปีศาจความแข็งแกร่งของทุกคนถูกระงับ ไม่ต้องพูดถึงการบินแม้แต่การเดินเป็นเวลานานก็ทำให้พวกเขาเหนื่อยล้า หลินเกอติงนั่งบนไปยู่หอวู่มองไปที่เฉินปิงและถามว่าคุณเป็นอะไรทำไมไปยู่หอวู่ถึงฟังคุณ ฉันจะรู้ได้ยังไง อาจเป็นเพราะเขาเห็นฉันเข้าใกล้มากขึ้น เฉินปิงตอบกลับไป มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบอกหลินเกอติงเกี่ยวกับสายเลือดมังกรของเขา ไร้สาระ หลินเกอติงกลอกตาไปที่เฉินปิง ถ้าอย่างนั้นบอกฉันทีทำไมคุณถึงรู้ทุกอย่างในสนามรบระหว่างเทพและปีศาจ คุณรู้จักบุคลิกของไปหอวู่เหล่านี้ด้วยซ้ำ คุณได้เข้าสู่สนามรบของเทพเจ้าและปีศาจด้วยกันแล้วหรือยัง คุณเป็นใคร เฉินปิงมองไปที่หลินเกอติงแล้วถาม เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวตนของหลินเกอติงจริงๆ ฉันจะไม่บอกคุณ หลินเกอติงยิ้มจากนั้นนั่งบนไปยู่หอวู่และรีบไปข้างหน้า